รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข 7 ตัว สวัสดีครับ ผม joesnowwin นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP 57 งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า ในงวดที่ผ่านมา EP 56 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่ผมให้แนวทางเลขเด็ดโจสโนวินไปที่เลข 09 เข้าสลับเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ออก 90 เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ในงวดนี้จะตรงกับวันศุกร์ สถิติหวยที่ออกในวันศุกร์ผมได้เก็บตัวเลขตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2566 เลขเด่นๆที่ออกในวันศุกร์จะเป็นเลขดังนี้นะครับ สถิติหวยที่ออกในวันศุกร์จะให้เลขเด่นไปที่เลข 7 เลข 8 และเลข 1 ก็สามารถจับเล่น 2 ตัวและ 3 ตัวได้ดังนี้ครับ สรุปแนวทางสถิติหวยที่ออกในวันศุกร์จะให้เลข 3 ตัวไปที่ 781 ตัดเล่น 2 ตัวได้ 81 71 และ 78 เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขเด็ดโจสโนวินกันบ้างว่าในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เลขเด็ดโจสโนวิน ในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลข 7 เลข 0 และเลข 3 ให้เลขเด่นรองไปที่เลข 6 และเลข 8 ก็สามารถจับเล่น 3 ตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลข 3 ตัวไปที่ 703 807 และ 768 และเลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลข 2 ตัวเป็นเลขดังนี้นะครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดของวันที่1ธันวาคม 2566 จะให้เลข2ตัวไปที่ 03 07 63 และ 68 เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นกันบ้าง ว่าในงวดนี้แต่ละสำนักจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม 2566 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่น ในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังให้เลขเด่นไปที่เลข7และเลข5 อาจารย์ศรให้เลขเด่นไปที่เลข4และเลข5 ปักหลัก10ล่างให้เลขเด่นไปที่เลข3 เลข6 และเลข9 อาจารย์กร กาฬสินธุ์ให้เลขเด่นไปที่เลข2และเลข3 ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลข3และเลข6ให้เลขเด่นล่างไปที่เลข1และเลข7 แม่นมากขั้นเทพให้เลขเด่นไปที่เลข3 เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลข6และให้เลขรองไปที่เลข4 นกตาทิพย์ให้เลขเด่นไปที่เลข6 เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้นะครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลข6เลข3และเลข5ก็สามารถจับเล่น2ตัวและ3ตัวได้ดังนี้ครับ สรุปแนวทางเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นจะให้เลข3ตัวไปที่635ตัดเล่น2ตัวได้35 63และ65เขาวงกตเริ่มสำแดงอิทธิฤทธิ์ ผู้มีสิทธิ์ครอบครองปริศนา เผยตัวเลขอยู่ใจกลางวังนาคา ให้ตามหาเลขวันเกิดงวดนี้รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลข7ตัว EP 57 งวดวันที่1ธันวาคม 2566 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวย และขอฝากกดติดตามโจสโนวินกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Okay. Yeah.